แจ้งข่าวล่าสุด สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สูงอายุผู้พิการ บัตรคนจนกลุ่มนี้ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมจ่ายอีกเดือนพร้อมกัน สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุและผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกท่านหรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ มาพบกันในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร สิทธิประโยชน์ การเยียวยาจากทางรัฐบาล และข่าวสารในคลิปนี้ ก็ตามที่พาดหัวข่าวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ว่าพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้จะได้รับเงินกันเท่าไหร่ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ และก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื่องจากมีพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุผู้พิการสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ ว่าทำไมกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ถึงไม่มีข่าวสารออกมาเลย ในวันนี้ทางช่องก็จะมาแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็จะได้รับเงินเพิ่มเติม คนละ สองร้อย บาท เป็นเดือนที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้เปิดเผยให้นะคะว่าจากมติครม.ที่ผ่านมาได้รับหลักการมาตรการเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งสำหรับกรณีเยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษก็เช่น คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงก็จะได้รับเงินพร้อมกัน ซึ่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินคนละ สองร้อย บาท ก็อย่าลืมไปรูดซื้อสินค้ากันได้เลยนะคะ และก็ย้ำนะคะ บางคนคุณพ่อคุณแม่ ผู้สูงอายุไม่ทราบว่าได้เงินกันทุกเดือน เดือนละ สองร้อย บาท จำนวน หก เดือน จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้และเพิ่งมาฟังข่าวสารนี้ แสดงว่าเงินของท่านยังอยู่ในบัตรนะคะ ก็สามารถไปรูดซื้อสินค้าได้ เพราะว่าไม่ตัดเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ยังสามารถใช้ได้อยู่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่ทราบแล้วก็นำไปรูดซื้อสินค้ากันได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ใช้ไปแล้วก็รอในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เงินจะเข้าให้ท่านอีกคนละ สองร้อย บาท ก็ย้ำและตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งนะคะว่าสำหรับเงินในส่วนตรงนี้ สองร้อย บาท เพิ่มให้ หก เดือนรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท คุณพ่อคุณแม่บางท่านถามว่าทำไมไม่ได้รับกันทุกคน เงินในส่วนตรงนี้เพิ่มให้เฉพาะกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเท่านั้นนะคะ ก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในกลุ่มเราชนะเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ